อันนี้ก็พามา ส้มไก่ครับส้มไก่ส้มสวนกอไผ่ มาดูกอไผ่ครับ ทาง อยู่ข้างๆนะครับ เออข้างๆดูไก่ครับแกเลี้ยงไก่ แล้วแกก็เอาผักมาให้ไก่นะครับ เนี่ยครับผัก ผัก ก็มาไก่ให้ไก่ครับไก่ตีนะครับ ไม่รู้เจ้าของไปไหน เข้ามาไม่เห็นเจ้าของ รู้เจ้าของหายไปไหน เห็นไก่ครับเนี่ยเห็นแต่ไก่ นะครับเลี้ยงไก่ตีครับ นะครับ เนี่ย เห็นแต่ไก่ตี แต่เจ้าของไม่รู้หายไปไหนมี มีก็ไผ่นะครับมีหน่อเลยนะครับแกเก็บหน่อไม้ไปให้อยู่วันนั้นหลายหน่ออยู่ นะครับแต่เจ้าของไม่รู้หายไปไหนแกเอาผักมาให้ไก่ นี่ครับ เนี่ยนะไม่รู้เจ้าของหายไปไหนเดินไปไหน เดินไปไหน มีคนอยู่ไหมครับ หมากินไก่หมดแล้วครับ ไม่รู้หายไปไหนเจ้าของเจ้าของสวนไม่รู้หายไปไหน แกเลี้ยงไก่ตีนะครับข้างใน ข้างในมีไก่ตีด้วย อ้าว เห็นแต่ลูกพ่อไปไหนอ่ะ พ่อไปไหน อยู่ไหนไม่เห็น นี่ครับไก่ ไม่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 เรื่องไหน อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องตามเดี๋ยวเดินเข้าไปดูดีกว่า เดี๋ยวไม่ไม่มีน้าน้ามามาถ่ายไก่เฉย อ๋ออยู่ข้างใน อ๋อ
อ๋อน้องห้องน้ำอยู่
อ๋อ แล้วมีไก่นะครับเนี่ยอันนี้ไก่ตีนะครับไก่เหลืองไม่รู้ไก่เหลืองหางขาวหางดำไม่รู้เนี่ย ไก่ตีแก่นะครับเนี่ย ไก่เยอะอันนี้แม่พันธุ์